สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนบ้าน Story นะครับ เป็นช่องที่นำข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านมาเล่าสู่กันฟังนะครับ มีคอมเมนต์ของ FC นะครับ คอมเมนต์เข้ามาว่า ถ้าว่าแบบเป็นกลางจริงๆ ก็ยังชี้ชัดไปไม่ได้ ว่าเขมรใช่ขอมหรือไม่ใช่ ต้องค้นกันต่อไป จริงๆแล้ว นักวิทยาศาสตร์ก็นักประวัติศาสตร์ก็ค้นกันมานานแล้วนะครับ ก็ความเห็นก็แตกต่างกันนะครับ บางคนก็บอกว่าใช่ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่ เอาตามหลักฐานที่มีอยู่นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง หลักฐานที่มีอยู่คำว่าขอมครั้งแรกปรากฏขึ้น ในศิลาจารึกก็คือของพม่าหรือผู้กาม มีหลักศิลาจารึกของผู้กามทำขึ้นในสมัยพระเจ้าอนรธา อาณาจักรของผู้กามนะครับ พระองค์ได้บันทึกเอาไว้ว่า ถูกขอมมารุกราน ถูกชาวขอมมารุกราน นักวิทยาศาสตร์หรือนักประวัติศาสตร์ก็บอกว่าขอมคือกลุ่มคนที่อยู่ทางใต้ก็คืออยู่แถบอยุธยานั่นเอง แถบลพบุรี แถบอยุธยา เพราะว่าแน่นอนว่านครธมไม่มาถึงนี่นะครับ นครธมไม่มาถึงพม่าแน่นอนไกลนะครับ ก็ต้องแถบลพบุรีอยุธยาหรือไม่ก็จามนะครับ จามก็คือ กลุ่มคนที่อยู่ตอนใต้ของเวียดนามเรียกว่าจาม ก็เรียกว่าขอมได้นะครับ ที่นักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่นักประวัติศาสตร์บอกว่าอยู่กลุ่มคนทางใต้นั่นนะตามความคิดเห็นของแอดมินนะว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่ากลุ่มคนที่อยู่ตอนใต้แล้วจะเรียกว่าขอม เป็นกลุ่มคนที่สร้างปราสาทเป็น สร้างปราสาทหินนี่แหละครับ สร้างปราสาทหินแถวนี้ไม่มีใครสร้างได้นอกจากขอมนะครับ ใครที่สร้างปราสาทเป็นหินได้เนี่ยเขาเรียกว่าขอมทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจามหรืออีสานหรือภาคกลางหรือเมืองนครธมกัมพูชานะครับ เขาเหมารวมว่าขอมทั้งสิ้น เขาไม่ได้เรียกตัวเองว่าขอม แต่คนอื่นนะครับ เรียกพวกเขาว่าขอม มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ การมีวิทยาการที่จะสร้างปราสาทนี้ครับ มันมีหลักทางดาราศาสตร์ทางอะไรมากมายนะครับ ที่ต้องให้มันลงล็อกลงตัวนะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ชาวอินเดียเอามาเผยแพร่นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นใครทำได้ก็เรียกว่าขอมทั้งสิ้น แล้วก็ในศิลาจารึกที่บันทึกไว้ที่สมัยก่อนของพม่านี่ก็บอกว่าบันทึกด้วยภาษาขอมนะครับ แต่เขียนเป็นภาษาไทย คือคำนะเป็นภาษาไทย คำนะเป็นภาษาไทย แต่ใช้ภาษาขอม เหมือนภาษาคาราโอเกะนั่นแหละครับ ก็คือเขียนเป็นภาษาไทยแต่ตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษนะก็เรียกลักษณะนั้น ที่พุกามนะครับ ที่พุกาม ก็ยังเหลืออยู่นะครับ นักวิชาการของพม่าก็ยืนยันว่าเป็นภาษาไทยนะครับ แต่เขียนด้วยภาษาขอมนะครับ และถามว่าขอมนั้นเป็นเขมรหรือไม่นะครับ คงไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเขมรไม่มีความสามารถในการสร้างปราสาท จะว่าไปแล้ว แม้แต่สยามเองนะครับ หรือพม่าเองก็ไม่มีความสามารถในการสร้างปราสาท เพราะมีหลักศิลาจารึกที่จามนะครับ ที่เวียดนามของจามได้บันทึกเอาไว้ว่า เขามีคนที่เป็นทาสเอามาเฝ้าปราสาทคือจับคนได้ จับคนได้ เวลาไปรบทัพจับศึกก็จับคนได้ แล้วก็จะเอาไปเฝ้าปราสาท ไปเฝ้าปราสาท ในปราสาทจามนั้นก็จะเขียนว่ามีอุทิศทาสให้เฝ้าปราสาท ให้ดูแลปราสาท ก็มีชาวพม่า มีพม่านะ แล้วก็มีสยาม มีเสียม มีเสียม สยามหรือเสียม แล้วก็มีกะมี กะมีก็คือเขมร ก็สรุปได้ว่า ทั้งพุกามหรือว่าพม่าก็ไม่ใช่ขอม สยามก็ไม่ใช่ขอม เขมรหรือกะมีก็ไม่ใช่ขอม เพราะว่าถูกเขาจับไปไง ถูกเขาจับไปเขาก็เขียน แต่จริงๆแล้ว ใครที่สร้างปราสาทได้เนี่ยเขาเรียกว่าขอมนะครับ แต่ชัดเจนที่สุดก็คือ ลพบุรีนี่แหละขอมนะครับ ลพบุรีหรือว่าละโวนี่แหละขอมเพราะว่า เราก็เรียกชาว ลพบุรีว่าขอมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับตั้งแต่โบราณโบราณ แต่โบราณโบราณ บันทึกไว้ในที่ปราสาทนครวัดก็มีกองทัพสยามที่หนึ่งกองทัพละโวละโวหรือละโวนี่ที่สองใช่ไหมล่ะ ไอ้ที่สองนั่นแหละขอม ที่หนึ่ง ก็เรียกว่าไม่ใช่ขอมนะคือเป็นสยามหรือเป็นเสียมนะเป็นเสียมหรือเป็นสยามก็ไม่ใช่ขอม แต่ในระยะเวลาต่อมาจีนได้บันทึกเอาไว้ว่า ขอมหรือว่าละโว ละโวเขาเรียกว่าล้อหูนะครับ แล้วก็ เสียมล่อก็คือ สุพรรณบุรี สองอาณาจักรนี้ก็รวมกัน เสียมล่อก็เลยเป็นอยุธยานะครับ สุพรรณบุรีอยุธยาเขาเรียกว่าเสียมล่อ เพราะฉะนั้นระหว่างเสียมกับ ละโวก็เลยรวมตัวกัน อันนี้จีนเขาบันทึกเอาไว้นะครับ ก็สรุปได้ว่า ใครคือขอม ก็คือละโวนั่นแหละชัดเจนที่สุดนะครับ เพราะว่า เสียมล่อหรือเสียมหลอเนี่ย เราดินแดนแถบนี้เราเรียกว่าชาวขอมทั้งนั้นตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นต้นมานะครับ ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าขอมเพราะว่าในสมัยพระเจ้าชัยเจ็ดนะครับชัยวรมันที่เจ็ด ก็ส่งลูกชายมาครองละโวนะครับมาแต่งงานคนละโวแล้วก็ส่งลูกชายมาครองละโว เมื่อชัยเจ็ดเป็นขอมนะครับ ชัยวรมันที่เจ็ดเป็นขอม ละโวก็ต้องเป็นขอมเพราะว่าเขาส่งลูกชายมาปกครองที่นี่ นี่แหละคือสาเหตุว่าใครเป็นขอมกันแน่ แต่ถามว่าขแมเป็นขอมไหมเขมรน่ะเป็นขอมไหม ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เพราะว่า ถ้าเขมรเป็นขอม ในปราสาทหินต่างๆที่บันทึกเอาไว้ก็มีแต่คนเขมรไปดูแลทั้งนั้นนะครับ จากทาสเท้ากมี ทาสเท้าสยามชาวเสียมชาติเท้าผู้กาม มีแทบทุกปราสาทนะครับ คือการรบทัพจับศึกนี่ก็จะ ไปทั่วนะครับจะไปทั่ว ที่พระเจ้า อนรธาเนี่ย พระเจ้าอนรธาบันทึกเอาไว้ว่าขอมมาลุกราน อาจจะเป็นขอม จาก ลพบุรี หรือขอมจากจามก็ได้นะครับเพราะว่าจามได้บันทึกเอาไว้ว่า มีทาสชาว ผู้กามชาวพม่านี่แหละครับ ก็อยู่ตรงนั้นด้วยแสดงว่า มารบจริงแล้วครับมารบที่ ผู้กามนี่จริงก็เอาจับไปเพราะว่าสมัยก่อนนี่เวลาเขารบทัพนี่เขาจะ เน้นการเอาผู้คนไปใช้สอยเป็นส่วนมากนะครับ ไม่เน้นเอาดินแดนเพราะว่าถ้าเอาดินแดนแล้วจะต้องเอาทหารไปปกป้องดูแลใช่ไหมล่ะ ถ้าเอาดินแดนจะต้องทหารไปปกป้องดูแลเขาไม่มีกำลังทหารมากพอถึงขนาดนั้นเขาก็เลยแค่เอาแย่งประชากรกัน ก็มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับพม่ามาลบไทยทุกครั้งก็จะกวาดต้อนคนไทยไปทุกครั้งนะครับ ไทยไปรบที่ลาวก็กวาดต้อนคนลาวมา ไทยไปรบกัมพูชาก็กวาดต้อนคนกัมพูชามา จะไม่ ยึดดินแดนนะครับจะไม่ยึดดินแดน มาในยุคหลังๆนี่แหละที่ ยึดดินแดนเพราะว่าฝรั่งเศสพาทำนะครับ ฝรั่งเศสเข้ามาก็พยายามจะเอาดินแดนให้ได้นะครับก็เราก็เลยต้องไปเขียนแผนที่นะครับ เขียนแผนที่ว่าของเราถึงไหนถึงไหนนะครับ มาในยุคหลังๆฝรั่งเศสพาทำนะครับฝรั่งเศสกับอังกฤษพาทำ แต่ครั้งก่อนนะ เราเน้นอาจจะมีดินแดนบ้างถ้าเป็นเมืองที่สำคัญนะอย่างเช่นพม่ากับเราเนี่ยแย่งเมืองทวาย เมืองทวายก็คือเป็นเมืองท่าจอดเรือที่ใหญ่ที่สำคัญ ถ้าใครได้เมืองทวายไปก็มีโอกาสร่ำรวยเพราะว่า จะทำให้ค้าขายสะดวกใช่ไหมล่ะ พม่านี่แหละคือเหตุผลการเสียกรุงครั้งที่สอง ก็คือว่าพม่าต้องการ เอาเมืองทวายให้ได้ เราก็ทำสำเร็จนะครับเขาก็แย่งไป จนปัจจุบันนี้ก็เป็นของพม่าครับเมืองทวาย แต่จริงๆแล้วมันเป็นของไทยมาตั้งแต่โน้นตั้งแต่สมัย นานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยพระนเรศวรแล้วว่างั้นเถอะ สมัยพระนเรศวรได้มานานแล้วนะครับ พม่าก็เอาคืนไปได้สำเร็จนะครับ อันนี้แหละคือดินแดนก็เอากันไม่มากนะเอากันเฉพาะเมืองที่สำคัญเท่านั้น แต่ดินแดนที่ ไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะหรือว่าเป็นการเกษตรเฉยๆนี่เขาไม่เอานะครับเพราะว่า บ้านไหนเมืองไหนก็มีพื้นที่ทำกินทั้งนั้นนะครับ ไม่แย่ง อันแล้วก็ ไม่แย่งแผ่นดินกันนะครับ แม้แต่อยุธยาเองก็ทำเลก็เหมาะนะครับ มี แม่น้ำเจ้าพระยาค้าขาย ได้สะดวกนะครับเรือใหญ่ๆเข้าไปจอดได้เนี่ย พม่าก็ยังไม่เอาเลยนะครับ ก็ยังแค่ว่าเอาผู้คนไปเฉยๆนะครับ รอบที่หนึ่งเอาช้างไป <laughs> เอาช้างเผือกไปสี่ตัวนะครับรอบที่หนึ่งนะครับ ในสมัยศึก กับพระเจ้าบุเรงนองนะเอาช้างเผือกไปสี่ตัว เอาผู้คนไป นิดหน่อยนะครับตอนนั้นเอาไปน้อยนะครับตอนรอบที่หนึ่ง รอบที่สองเนี่ยเอาผู้คนไปเยอะนะครับเอาไปไว้ที่เมือง หลายเมืองนะครับ นี่แหละคือการ รบทัพจับศึกในสมัยก่อนเพราะฉะนั้น จึงเป็นเรื่องที่บอกได้ว่าเมื่อหลักฐาน ในศิลาจารึกกำหนดไปว่า ที่จามนะที่จามเขาบันทึกเอาไว้ว่า ได้จับได้เอา คนพม่าคนสยามคนเสียมนะแล้วก็คนกะมีหรือเขมรเนี่ย เอาไปเฝ้าปราสาทเนี่ยนะครับคน เราด้วยนะครับลาวก็คือลาว <laughs> ก็คือเราก็คือลาวนะครับเอาลาวด้วยนะครับ ทั้งหมดนี่ไม่ใช่ขอม <laughs> หนึ่งพม่าสอง ลาวสามสยาม แล้วก็สี่กะมีหรือเขมรทั้งหมดนี้ไม่ใช่ขอมเพราะว่าขอมเป็นเจ้าของปราสาทใช่ไหมล่ะ ขอมเป็นเจ้าของปราสาทเขาจึงเขียนว่าพวกนี้มาเฝ้าปราสาทเฉยๆเขมรจะมาอ้างตัวว่าเป็น ชาวขอมไม่ได้นะครับ แล้วก็ลาวก็อ้างไม่ได้นะพม่าก็อ้างไม่ได้ ส่วนสยามก็อ้างไม่ได้เช่นเดียวกันเพราะประเทศ สยามก็เป็นต่างหากเขาบันทึกเอาไว้ แต่ ละโว พิมายพนมรุ้ง เมืองต่ำ มา ปราสาทอะไรนะปราสาท สะดอกก๊อกธม มันอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้น ร่องรอยของชาวขอมก็อยู่บริเวณนี้นะครับ นครพนมด้วยนะครับนครพนม ก็มีปราสาทขอมใช่ไหมปราสาทของขอม ที่ใดก็แล้วแต่ที่มีปราสาท ของหินเนี่ยอยู่ ที่นั่นแหละคือดินแดนของขอม แต่ขอมหายไปไหน ขอมหายไปเพราะสาเหตุว่า ไม่ได้เป็นใหญ่อีกต่อไป ไม่ได้เป็นใหญ่ไม่ได้เป็นผู้ครองนครอีกต่อไป ในกัมพูชาก็ถูกกระซอกประแอม โค่นอัมบัลลังก์ใช่ไหมนะพระเจ้าชาววันที่9โค่นบัลลังก์ ก็ไม่ได้สร้างปราสาทอีกเลยก็ขอมก็ไม่ได้ มีมาอีกนะครับ หลังจากที่พระเจ้าชัยวันที่9โดนโค่นบัลลังก์ เขมรก็ไม่นิยมการสร้างปราสาท จึงไม่สามารถที่จะเรียกว่าขอมได้ ส่วนที่เมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ไม้ หรือไม่ว่าจะเป็นลพบุรีก็ถูกคนสยามกลืนนะครับ กลุ่มคนสยามกลืน ก็คือพระเจ้าอู่ทองก็เป็นชาวขอมใช่ไหมล่ะ ก็ไปครองอยุธยา ครองมาได้จนถึงพระเจ้าราเมศวรแล้วมาถึงพระเจ้ารามราชา ก็ถูกสยามโค่นบัลลังก์ โค่นบัลลังก์เหมือนที่ตาซักพระแอมโค่นบัลลังก์ในเขมรนะครับโค่นบัลลังก์ในกัมพูชา ก็จะเป็น เชื้อสายของ <coughs> ไอ้เนี่ยของสุวรรณภูมิ <coughs> ของสุพรรณนะของสุพรรณ เชื้อสายสุพรรณ ก็เปลี่ยน เชื้อสายเป็น ถูกกลืน คือเขากำจัดเขาก็จะกำจัดเฉพาะผู้ชายนะครับ ผู้หญิงเขาจะเอาไว้นะการรบในสมัยก่อนถ้าสมมติว่าตีที่ไหนได้รบที่ไหนได้ หรือว่าประหารกันเจ็ดชั่วโคตรนี่เขาจะเลือกเฉพาะผู้ชายนะครับ ส่วนผู้หญิงนี่เขาจะเอาไว้นะครับเพราะว่าเขาว่าผู้หญิงนี่ไม่มีพิษมีภัย เพราะฉะนั้นผู้หญิงนี่ก็จะถูกกลืน ถูกผสมเชื้อสาย อยู่ที่ไหนก็จะกลายเป็น คนเมืองนั้นก็จะกลายเป็นสยามไปหมดนะครับ อยู่ที่ประเทศไทยกลายเป็นสยาม อยู่ที่ กัมพูชาก็จะกลายเป็นเขมรนะครับ แล้วแต่ร่องรอยก็ยังเหลืออยู่อย่างเช่นเมืองกัมพูชานี่เขาเรียกว่าเมือง เสียมเรียบนะครับ เมืองที่ตั้งปราสาทขอมนี่แหละครับ ตั้งปราสาทนครวัดนี่เขาเรียกว่าเมืองเสียมเรียบก็แสดงว่า เขาแย่ง อำนาจ ของ ขอมแล้วก็เสียมด้วยนะครับ เพราะเสียมกับขอมก็เป็นเครือญาติกันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ เป็นเครือญาติกันก็อยู่ตรงนี้ เสียมมาปกป้องขอม เสียมมาปกป้องขอม คือมาจาก นี่นะครับมาจากพี่ไม้เนี่ย มาแย่ง มาอยู่ที่เมืองนครธมนะครับ มาอยู่ที่นี่แต่พอสิ้นอำนาจเพราะว่าประชากรของ ขอมบวกเสียมเนี่ย ที่อยู่เมืองนครธมเนี่ยมันน้อยน้อยกว่าเขาเยอะนะครับ น้อยหลายเท่านะครับน้อยกว่าหลายเท่า เขาก็เลย ขับไล่โดยการ กำจัดเรียราบเรียบเขาเรียกว่าเมืองพอเขาทำสำเร็จเขาเรียกว่าเมืองเสียมเรียบนะครับ เพราะฉะนั้นถามว่าใครเป็นขอม ขอมนั้นแล้วแต่จะเรียกนะครับ คือเชื้อสายขอมเนี่ยถูกกลืนนะครับ ถูกกลืนไปหมด ทั้งกลืนในเขมร ทั้งกลืนในสยามนะครับ แต่ถ้าว่าใครเป็นขอม ใครสร้างปราสาทได้นั่นแหละเป็นขอมนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังสร้างได้นะครับ ก็คือที่วัดภูม่านฟ้าบุรีรัมย์กำลังสร้างอยู่ ก็แสดงว่าหลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงที่คนที่กำลังสร้างอยู่เขาบอกว่าเขาเป็นขอม และคนที่แกะสลักอยู่ทำปราสาทก็เป็นขอมกลับชาติมาเกิดนะครับ หลวงพ่อแดงยืนยันนะครับ เป็นชาวขอมกลับชาติมาเกิด เขาจึงขยัน เขาจึงไม่มีบ่น ไม่มีปัญหาอะไรในการสร้างปราสาท นี่แหละคือ ถามว่าใครเป็นขอม ก็คือคนที่สร้างปราสาทได้ สร้างปราสาทหินได้ นั่นแหละเป็นขอม ถ้ากัมพูชาทำได้ก็จะเรียกให้นะครับ โอเค ถ้ากัมพูชาทำปราสาทหินได้เหมือนที่วัดภูม่านฟ้าทำที่บุรีรัมย์ทำเนี่ย ก็จะเรียกเป็นขอมได้ แต่ทำได้ไหม แต่ถ้าใครทำได้นะครับ ทำได้ ยอมนะครับ ยอมเรียกว่าขอม แต่แต่ก่อนเนี่ย เขมรไม่อยากได้คำว่าขอมหรอกครับ เขาเกลียดขอมด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าขอมแบบครับ เขาสร้างปราสาทใช่ไหมนะ บางเขาเป็นคนงาน เป็นคนงาน เป็นคนงานในการสร้างปราสาทกดขี่ข่มเหงเขา เขาก็เลยเกลียดขอม เขาเกลียด เขาไม่อยากให้ขอมอยู่ตรงนี้ เขาเลยแย่งอำนาจ ตาซักปะแอมก็เลยได้ครองราชย์ เป็นตระกูลนโรดมนะ ทุกวันนี้เป็นตระกูลนโรดม เพราะฉะนั้นสมัยก่อนเขาเกลียดขอม แต่ทุกวันนี้เขาอยากเป็นขอม เพราะอะไรเขาอยากเป็นขอม เพราะขอมเป็นเจ้าของปราสาท เป็นเจ้าของวัฒนธรรมเก่าแก่ดั้งเดิม เขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นฟูนัน เป็นเจนละ เป็นฟูนัน เป็นเจนละ เพราะว่าฟูนันเป็นอาณาจักรขอมใช่ไหมล่ะ ฟูนันเป็นอาณาจักรขอม แต่จริงๆแล้ว เขาอยู่ฟูนันจริงนะครับ แต่เขายังไม่มีอำนาจในการปกครอง ชาวขอมมีอำนาจในการปกครอง เขาเพิ่งมีอำนาจในการปกครองตอนที่เขาล้มล้างพระเจ้าชัยวันที่ 9 ได้ เท่านั้นเขาจึงได้มีอำนาจเป็นชาวกะมีหรือว่าชาวเขมรหรือกัมพูชาเนี่ยนะ ถึงได้มีอำนาจ แต่จริงๆแล้วเขามีเชื้อสายมานานแล้วแหละ มีเชื้อสายมานานแล้ว เขามาจากชวา เขามาจากชวามาจากมาลายูมาจากแถวนี้แหละ เชื้อสายคนละ กลุ่มกับชาว ไตกระไดนะครับคนละกลุ่มกับชาวไตกระไดชาวไตกระได แต่ประเทศไทยนี่เชื้อสายส่วนมากเป็นไตกระไดใช่ไหมล่ะ มันคนละกลุ่ม DNA ก็ไม่ตรงกันนะครับไม่ตรงกัน ชาวไตกระไดกับชาว กะมีหรือชาวขอมเข้าเขมรเนี่ยไม่ตรงกัน แต่ DNA ของชาว ขอมกับ ไตกระไดเนี่ยมันผสมกัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะว่า คนลพบุรี ก็มีจำนวนมากในสมัยนั้น คนลพบุรีนี่ก็เป็นขอมแน่นอนใช่ไหมเราก็เรียกว่าขอมลพบุรีขอมละโว ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเป็นต้นมาเพราะฉะนั้น ก็มีปราสาทหินด้วยปราสาท พระปรางสามยอดลพบุรีนี่แหละครับ ก็ผสมเชื้อสายกัน จีนก็ได้บันทึกเอาไว้ว่า เมืองหลอหูหรือละโวกับเมืองเสียนหลอก็คือสยามนะครับ รวมเป็นกลุ่มเดียวกันรวมเป็นประเทศเดียวกันรวมเป็นเมืองเดียวกัน จีนก็ได้บันทึกเอาไว้อย่างนั้น ถามว่าใครกันแน่ที่เป็นขอม เป็นขอมมีโอกาสเป็นขอม สยามนะครับเพราะว่าสยามรวม แต่กัมพูชา ไล่ฆ่าขับไล่นะครับ ขับไล่ไม่ได้รวมไม่ได้รวม ขับไล่ แต่อยากเป็นขอมเพราะว่า มีวัฒนธรรมมีปราสาทหินมีวัฒนธรรม ก็เลยจะ เอาตัวเองให้เป็นขอมให้ได้ นะ และคนที่สนับสนุน กัมพูชาก็คือฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเขียน หลักฐานเขียนประวัติศาสตร์ให้ว่า Khmer Empire มีจริง Khmer Empire คือ บริเวณที่ขอมอยู่ทั้งหมด ขอมอยู่ทั้งหมดถือว่า Khmer Empire ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินสยามแผ่นดินพม่าแผ่นดินลาวแผ่นดินอะไรก็แล้วแต่ที่มี แม้แต่เวียดนามนะครับ ที่มีปราสาทไปตั้งอยู่ ปราสาทหินไปตั้งอยู่ เป็น Khmer Empire ทั้งหมดเป็นดินแดนที่เขมรเรืองอำนาจ เขมรเรืองอำนาจทั้งหมด ฝรั่งเศสเขียนไว้อย่างนี้ นักประวัติศาสตร์ไทยรุ่นเก่าก็เลยเชื่อตามจอร์จเซเดตามฝรั่งเศสเขียนเอาไว้ เจตนาในการเขียนก็เพื่อที่จะ รวบประเทศไทยให้ได้นะครับ เอาประเทศไทยให้ได้เพราะว่าได้กัมพูชาไปแล้วก็ต้องให้กัมพูชาให้ไทยอยู่ใต้อำนาจกัมพูชาเพื่อจะรวบเอาให้ได้แต่ไม่สำเร็จ แต่ก็ยัง เป็นปัญหาต่อไปจนกระทั่งเราเสียเขาพระวิหารนั่นแหละครับ จนกระทั่งเราเสียเขาวิหารเพราะจอร์จเซเดเป็นคนเขียนแผนที่เอาไว้ว่า เขาพระวิหารเป็นของกัมพูชานะครับเราก็เลยเสียไป มันเป็นแผนการของฝรั่งเศส ที่จะให้เขมรเป็น ขอม เป็น Khmer Empire เพื่อที่จะ ยึดประเทศไทยนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันคือก็จะเป็นเรื่องไม่แปลกที่เขมรเชื่อเป็นจริงเป็นจังว่า Khmer Empire มีจริง ขอมคือเขมร เพราะ คนที่กำหนดให้คือฝรั่งเศสนั่นเองนะครับ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ขอมคือกลุ่มคนที่สร้างปราสาท และคนที่ กลืนขอม เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือสยาม สยามกับขอมอยู่ด้วยกันแล้วก็กลืนเป็น สยามได้สำเร็จนะครับ สยามได้สำเร็จก็เลย ถามว่าใครเป็นขอมมากกว่ากัน สยามนะครับเพราะว่า เขมร ไม่เคยสร้างปราสาทอีกเลย จึงบอกได้ว่าเขมรนั้นเป็นขอมไม่ได้เพราะสร้างปราสาทหินไม่เป็นนั่นเองนะครับ ถ้าหากเขมรอยากเป็นขอมนะครับ สร้างปราสาทหินให้ได้เหมือนที่วัดภูม่านฟ้า ที่กำลังทำอยู่ในที่ นั่นให้ได้แล้วจะยอมรับนะครับ วัดภูม่านฟ้าจังหวัดบุรีรัมย์นี่แหละครับกำลังทำอยู่ปัจจุบันยังไม่เสร็จนะครับอีก3ช่วงอายุคนถึงจะเสร็จนะครับ <laughs> ทำใน3ช่วงอายุคนถึงจะเสร็จแต่ก็ทำได้นะครับ ถ้ากัมพูชาทำได้แบบนั้นจะยอมรับว่า กัมพูชาเป็นขอมเพราะการตัดสินว่าใครเป็นขอมอยู่ที่การ ทำสร้างปราสาทหินเป็นนะครับ สร้างปราสาทหินได้สำเร็จ ปัจจุบันนี้เขมรทำไม่ได้หรอกครับซ่อมก็ยังไม่ได้เลย ปราสาทต่างๆโอ้ยหล่นลงมาหมดเลยหินนะหล่นมาเผาพระวิหารอะไรต่างๆนานาดูไม่ได้เลยนะครับไม่มีปัญญาขึ้นไปตั้งนะครับ แค่ซ่อมก็ยังไม่ได้นะ แค่ซ่อมก็ยังทำไม่ได้ แล้วทำไมต้องมาอ้างความเป็นขอมด้วยนะครับ มีปัญญาแค่ไหนมีปัญญาแค่ไหนถึงจะอ้างความเป็นขอมนะครับขอมก็เป็นผู้ที่ มีความรู้มีความ สามารถมี อะไรมี วิทยาการที่ล้ำเลิศนะครับ นี่แหละคือขอมนะครับ นั่นแหละ ก็จึง เรายอมรับในวิทยาการของขอมนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ให้ไปว่ากันถ้าคุณอยากเป็นขอมเนี่ย ไม่ใช่ว่าสร้างคลองฟูนันเตโชแล้วจะเป็นขอมนะครับอันนั้นจีนสร้างให้ <laughs> มันไม่ได้เกี่ยวกับเขมรนะเอาสร้างปราสาทนี่แหละ สร้างให้ได้จะยอมรับว่าเป็นขอม เพราะ สรุปว่าขอมคือกลุ่มคนที่สามารถสร้างปราสาทหินได้นั่นเองนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดดูแล ช่องของแอดมินนะครับ ติดตามมาจนถึงนาทีนี้นะครับ ใครเข้ามาก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ได้ยิ่งเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ